พ่อคะ ดูภาพที่หนูวาดสิ ไม่นะนั่นมันสมุดเรา ว้าว เก่งมากลูก โอ้นั่นอะไรคะ ไม่ไม่ไม่นั่นไม่ใช่ของเล่นให้ลูกเล่นนะ อย่าร้องเลยลูก ตอนนี้หน้าพ่อเป็นกระดาษแล้ว หน้ากระดาษค่ะพ่อ พ่อคุยโทรศัพท์อยู่นะลูกรัก เย่สอบได้เอทุกวิชาเลย เยี่ยมสุดๆ ฉันเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก ใช่แล้ว ฉันทำได้ดีเลย ดูเกรดสวยๆพวกนั้นสิ อะไรเนี่ย ออกไปพร้อมกับเกรดไม่ได้เรื่องพวกนั้นซะ เสียงดังเวอร์ ได้เวลาพบครูใหญ่แล้ว โอ้ย ลูกรักของฉันช่างมีค่าจริงๆ ไหนดูหน่อยสิว่าลูกทำอะไรอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเธอทำอะไรอ่ะ เธอเอาเท้าขึ้นมาพาดบนโต๊ะเหรอ โอ้โอผลไม้กำลังกลิ้งหนีเธอไปแล้ว โอ้วิวเธอจับมันไว้ทัน ดูเหมือนเธอกลับไปอ่านหนังสือต่อแล้ว เฮ้ยสกาย ขอนั่งด้วยได้ไหม ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร แล้วทำไมต้องมาขัดลูกสาวฉันด้วย นาย ผู้ชายใส่ฮู้ดสีเขียวนั่งอยู่ตรงโต๊ะนั่น มาที่ห้องของครูใหญ่ดูนี้ ให้ตาย ฉันทำผิดอะไรเนี่ย เอาจริงเหรอพ่อ ครูครับ อยากพบผมเหรอครับ นั่งลงสิ ว้าวไฟสว่างอะไรขนาดนั้น แถมแยงตาฉันอีก ในนี้อุ่นหน่อยๆนะ <laughs> บางทีนายอาจจะอยากดื่มน้ำสักหน่อย โอเคแล้วใช่ไหม ไหน ขอพิจารณาใกล้ๆหน่อยสิ ตาสวยนะ จมูกก็โด่ง ฟันก็เรียงสวยและขาวด้วย เอาล่ะ นั่งตัวตรงได้ ทีนี้ไปที่ขั้นตอนต่อไปกันดีกว่า นายเห็นของที่อยู่ตรงนี้ไหม ใช่แล้ว เครื่องมือโปรดของฉัน มันคือเครื่องจับเท็จ ฉันจะเปิดมันทีนี้จะได้เริ่มกันสักที โอเค ผมว่า ผมพร้อมแล้วล่ะ นายตกหลุมรักลูกสาวฉันใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ครับ หมายถึงผมไม่ได้ชอบเธออะโอเค งั้นนายอยากคบกับลูกสาวใช่ไหม ใช่ แต่ก็ต่อเมื่อเธอตอบโอเคนะ เฮ้ย นายอยากจูบลูกสาวฉันใช่ไหม ไม่ครับ เราไม่ได้รู้จักกันดีพอที่จะทำแบบนั้นน่ะ เฮ้ย ช่างมาแล้วกัน ดูเหมือนนายจะพูดความจริง ทีนี้ถึงเวลานายต้องทำข้อสอบแล้ว ฉันจะให้นายแก้โจทย์นี้ ให้เวลานายแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ให้ตายสิ ทำไมต้องเป็นคณิตด้วยอ่ะ ยิ่งไม่ชอบอยู่อ่ะ <laughs> เอาเลย มาดูกันว่านายจะแก้สมการได้ดีแค่ไหนเชียว ต้องไม่ลืมคิดที่เหลือด้วย โอเค ผมทำข้อสอบเสร็จแล้วครับ เอาละ ขอฉันดูที่นายแก้สมการหน่อยสิ ผมว่าผมทำได้นะ ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายทำได้หมดเลยเหรอเนี่ย ออกไปได้แล้ว โอเคขอบคุณครับผมออกไปแล้วครับ อะไรอ่ะกระดาษงั้นเหรอ มันหล่นลงมาจากกระเป๋าของเขา มันเขียนว่าเขาชอบสกายเขาโกหก โหพอที อย่าลืมคิดแกน x แกน y เข้าไปด้วยนะ ฉันว่าฉันไม่เข้าใจแฮะ นั่นเล่น XO เหรอฉันไม่เคยชนะ XO เลย กระรอกนั่นเอาขนมปังฉันไปแล้ว และจากนั้น อุ๊ปส์ไม่นะ ปากกาฉันโหจับได้แล้วว้าวบ้านะครูนั่นมันสุดยอดมากเลย เกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วปรบมือกันทำไมฉันต้องทำด้วยสินะโอ้ว้าวขอบใจมากนะ <laughs> น่าเบื่อจังหลับต่อดีกว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอหลับในห้องอ่ะ ครูครับจะปล่อยให้เธอหลับแบบนั้นเหรอ ใช่แล้วฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ทุกคนเงียบหน่อยครูไม่อยากให้เธอตื่น แบบนี้แฟร์แค่ไหนอ่ะถ้างั้นของีบบ้างแล้วกัน ไม่ห้ามนอนในห้องเรียนนะ ครูขอโทษนะสกายครูไม่ได้ตั้งใจให้เธอตื่น อ่ะครูรู้แล้วจะจัดการปัญหายังไง ทุกคนเงียบเหมือนที่ครูบอกไปก่อนหน้าเอาไปจ้ะเอาหัวซบหมอนเลย และผ้าห่มนี้จะทำให้เธออบอุ่น เยี่ยมและสุดท้าย ก็มีเท็ดดี้นุ่มๆตัวนี้อะไรของครูเนี่ยอ่ะดูสงบแน่นอนจังเธอหลับสบายแน่ๆ เฮ้ยเลอะเทอะจัง คาบเรียนนี้โอเคกันดีไหมไม่นะครูใหญ่เร็วตั้งใจเรียน ทุกอย่างโอเคไหม โอเคเหรอโอ้โหดูนางฟ้าน้อยๆของฉันสิ ครูใหญ่คะเบาๆเธอกำลังนอนอยู่นะโอเคเข้าใจแล้ว บ้าบอจัง อย่างที่คุณเห็นเกรดในจตุภาคนี้เพิ่มมากขึ้น พระเจ้าฉันได้สัญญาณเตือนสกายอยู่ในอันตรายผมต้องไปแล้ว นี่มันแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเลยแบบนี้เลย เฮ้ยสกาย โทษทีไปนั่งที่อื่นแป๊บนะ เฮ้ยให้ตายก็ได้ไปก็ได้ไปแล้วสกาย พ่อเองพ่อหนูฮะพ่อมาทำอะไรที่นี่ อย่าเพิ่งพูดขอมือลูกหน่อยให้พ่อเช็คชีพจรก่อน ฮะพ่อทำแบบนี้ทำไมทำตัวแปลกๆนะโอเคไหนขอเช็คอัตราการหายใจหน่อยต้องให้ชัวร์ว่าไม่เร็วเกินไปแล้วก็ให้พ่อเช็คท้องของลูกด้วยโอ้ไม่รู้อาการของลูกแล้วได้เวลารักษา พ่อคือเชฟแล้วตอนนี้โอ้โหครูใหญ่ทำแบบนั้นได้ไง เดี๋ยวก่อนนะฉันนี่ตลกจริงๆยังไม่ถึงเวลาตีไข่เลยอย่างแรกฉันต้องตอกไข่ก่อนสิ ดูดีนะเนี่ยได้เวลาตอกไข่และทำอาหารต่อแล้วต้องแบบนี้ลูกดูอยู่หรือเปล่าสกายประทับใจพ่อของลูกไหมต้องตอกไข่เพิ่มอีกตอกแบบนั้นแหละทีนี้ฉันก็เริ่มลงมือตีไข่ตามที่วางแผนได้แล้วต้องแบบนั้นดูพวกมันสิผสมกันได้ดีเลย ตีได้สวย เย่เก่งมากค่ะพ่อ โอเคทีเนี้ยฉันต้องหั่นพริกหวานสวยๆพวกนี้ ว้าวเกือบไปแล้วเกือบหั่นนิ้วตัวเองแล้วเนี่ย ไม่งั้นต้องแย่แน่ๆฉันแค่อยากจะหั่นหัวหอมเองอะ เอาล่ะทีนี้ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ด้วยลูกคิดว่าไงมันคือกระทะไฟฟ้าไง เอาละกระทะก็พร้อมแล้วทีนี้ก็แค่เทไข่กับพริกหวานลงไปเดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีอะไรกันน่ะนี่คือห้องเรียนสำหรับเรียนหนังสือไม่ใช่ทำอาหาร ว้าวคุณห้ามพูดแบบนั้นกับผมเพราะผมคือครูใหญ่ พระเจ้าฉันไม่รู้ค่ะ ฉันนี่โง่จังฉันแค่ ฉันมีอะไรให้ด้วยค่ะเกลือสำหรับทำอาหาร ขอบใจไอเดียดีนี่ขอคนให้เข้ากันก่อนนะ โอเคชุดงานพรอมของหนูเป็นไงบ้าง ดูดีมาก ลูกเหมือนนางฟ้าจริงๆเลยล่ะ ค่ำคืนนี้ของลูกต้องวิเศษแน่ๆโอ้พระเจ้าเข้ามาแล้วประหม่าจังตื่นเต้นด้วย ยังไม่มีใครมาเปิดประตูเลย พระเจ้าสกายเธอสวยมาก รอตรงนี้ก่อนสกาย พ่อขอเช็คอะไรหน่อย ไหนดูสินายจะใส่ชุดนี้ไปงานพรอมเนี่ยนะ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่อนุญาตเด็ดขาดพ่อทำอะไรเนี่ยเฮ้ยช่างเหอะฉันต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วมั้ง ครับเอ้านายกลับมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วย <laughs> โอเคแล้วชอบไหมสกายเข้าบ้านไปและนายออกไปจากที่นี่พร้อมชุดนั่นซะ อะไรเนี่ยเขาไม่ชอบชุดนี้เหรอ ไม่ไม่ ไม่มีทาง ไม่ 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 อู้แล้วคนนี้ล่ะสกาย ไม่เหรอ ไม่มีทาง แหวะไม่ พระเจ้านี่แหละคนนี้แหละ เดี๋ยวประตูหยุดไม่ไม่ไม่โอเคคราวนี้น่าจะได้ผลนะ กลับมาแล้วเหรอไหนขอเช็คหน่อยสิ ไงสกายคุณพ่อครับขอพาลูกสาวไปงานพรอมหน่อยนะครับเอาละนี่แหละที่พ่ออนุญาตเอาละขอให้สนุกกันนะในที่สุดเดี๋ยวก่อนนั่นอะไร อะไรเหรอไม่นะลืมเรื่องโซ่กระเป๋าเงินไปสนิทเลยใช่กลับบ้านไปพร้อมกับมันซะ ไม่ไม่นะ นี่เป็นงานพรอมที่แย่ที่สุดเลยวู้สนุกสุดๆเลยใช่ไหมสกายพรอมนี่ดีสุดๆเลย โอ้พระเจ้า คุณอยากมีพ่อเป็นครูใหญ่ไหมคอมเมนต์บอกเราหน่อยสิอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆและกดติดตามช่องของเราด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆอีกมากมาย